เรื่องราวของนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยานั่นเองนะครับ เรียกว่าบินกระทบไหล่คือตัวยาย่าเองก็ถือว่าเป็น
ซูเปอร์สตาร์
ตัวท็ อปของไทยอยู่แล้ว แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยเขาไปไกลระดับโลกสำหรับคุณลิซ่าและลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นเองนะฮะ ทั้งคู่ไปเจอกันที่นี่เลยแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตองนะครับ น่าจะเป็นแบบ winter 2024 ใช่ไหมของเมืองนอกอะนะช่วงนี้นะก็จัดกันที่ปารีสฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ
น่ารักเนาะ
ก็ร่วมเฟรมกันนะเป็นวิดีโอนะฮะแบบใกล้ชิดเลยทีเดียว คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยลิซ่าเคยบอกว่าญาญ่าคือนักแสดงที่เธอปลื้มล่าสุดนี่ญาญ่าก็เปิดใจถึงโมเมนต์วันนั้นนะฮะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆ ดีใจแบบตะโกน ไม่คิดว่าจะได้เจอนะครับ แล้วก็เอ่ยปากชมลิซ่าน่ารักจนอยากเอากลับบ้านด้วย
ย่าก็แค่ขอบคุณที่น้องให้ถ่ายรูป แล้วก็บอกว่า like I'm a big fan หน้าเด็กมากเลย like very cute อือหือจริงๆนะตอนนั้นนะย่าจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าแบบพูดอะไรไปบ้างแล้วตอนที่เดินออกมาแบบคิดในใจว่า what did I say? What did I say? ย่ามัวแต่ตื่นเต้นนะคะฉันก็ดีใจมากเลย ขิงใหญ่เลย She looks like a baby น่ารักมากๆ ใครเห็นในชีวิตจริงจะต้องแบบ อยากเอากลับบ้าน แต่มีคนบอกว่าไฝคล้ายกัน เมื่อก่อนอายมากเลยนะมันอยู่กลาง แต่ว่าตอนนี้ไม่อายแล้ว yeah <laughs> หวังว่าค่ะ หวังว่าค่ะ